สวัสดีค่ะ นี่ยายแจ่มพาเข้าป่าพี่น้อง มาหาแหย่ไข่มดแดงพะนะ เบิ่งป่าฝนตกได้สองเทื่อ ตะกี้แห้งหลายแล้งหลายบ่เข้ามาเทื่อ ฮะ ต้นยางนาเห็ดพี่น้องปีนี้ โอ้ย หาแหย่ไข่มดแดง สูงกระดอพี่น้องเอ้ย <coughs> หากินสูงมื้อนี้ สิได้กินบ่มื้อนี้ เสี่ยงดวง มาหยังโหระพา บ้า ฮังเก่าก็บ่มีติ บ่แม่นเพิ่นมาแหย่ไปหมดแล้วบ่ โทรศัพท์ฮ้อน ภาพเคลื่อนไหวบ่ค่อย ออกมานอกบ่ได้เลย โทรศัพท์ฮ้อน ลมว่อยๆ เย็นดีดี แต่โทรศัพท์คือฮ้อน แถวนี้สิเป็นป่าเห็ดแดงเด้อพี่น้อง ต้นยางนา ปลูกได้ 3-4 ปีแล้วนี่ ยางนา ปีนี้เห็ดต้องออกสนั่นแท้ ยางนาใหญ่กว่าเก่า ปีกายยังบ่ใหญ่ปานนี้ อันนี้ต้นพะยูง ตะกบแถวนี้ต้นพะยูงเจ้าติ พะยูงคือต้นดู่เนี่ย แถวนี้พะยูงพี่น้อง โอ้ ต้นใหญ่อะ ต้นนี้มีแก่นไปนี่ แถวนี้สิเป็นต้นพะยูง เบิ่งดูพี่น้อง ขนาดแต่งกิ่งยังงองอแงงงอแงง แต่ว่าถ้าเป็นงองอก็เป็นสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งเด้ พะยูง พะยูงไทย ไม่ใช่พะยูงไหหลำนะคะ พะยูงไทย ต้นดำๆ นู้นเป็นต้นดู่ นี่คือเป็นต้นดู่นี่ ต้นนี้ ต้นนี้เป็นต้นดู่ ต้นขาวๆ นี่เป็นพะยูง พะยูงในป่านี่ปลูกไว้200ต้นบ่ฮู้ว่า400ต้นพู้นล่ะเกือบ400ไปเอามาแต่อันศูนย์สารคาม เพิ่นให้ครัวละ200บัดนี้หลานเอามามันล่ะบ่ไปปลูกมันเอามาลงนี่หมดเป็น400ต้น บ่ฮู้ว่ายังหลายหรือบ่แถวนี้ก็เป็นพะยูงหมด พะยูงไทย ทำไมกล้องเราถึงเป็นอย่างนี้มันร้อนมากเลย อันนี้ก็มีแต่พะยูงไทย โอ้ยมาแง่ไข่มดแดงก็บ่เป็นตะคือดอกพี่น้อง บ่ย่างลงมาป่าจักเที่ย อันนี้สิเป็นต้นยาง พาชมสวนซื่อๆนี่ล่ะคือ พาชมสวนธรรมชาติ เรื่องใดหญ้าบ่เกิดเบิ่งลม ชมสวน อันนี้ก็อัน ยางนาเชื้อเห็ดบ่ฮู้ว่าปีนี้สิได้กินบ่เชื้อเห็ด พี่น้องเอ๋ย ซื้อมาหวังสิได้กินเห็ดจักสิได้กินหรือบ่ อันนี้สิเป็น ต้นดู่ สีดำๆนี่เป็นต้นประดู่ ต้นประดู่ ต้นยางก็ยังบ่ทันได้โค่นถิ้มหมดเด้พี่น้อง อันนี้สิเป็นยางนา ป๊าดอันนี้ยางนา เอ้ยบ่แม่นเชื้อเห็ดนี่เนาะ ยางนาบ่ได้ใส่เชื้อเห็ดแถวนี้ ยางนาขอมาแต่จันทบุรีใหญ่หมดแล้ว เป็นป่าแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นป่าแล้ว เป็นป่าแล้วจ้าสวนยายแจ่มเป็นป่าแล้ว อ้าวต้นยางคือใหญ่แต่ต้นนี้เถอะกบ ป๊าดมากรีดลองเบิ่งได้เปียง เงาปานตีนช้างอะโลดบัดนี้ โอ้คันจงไว้นี่มันสิได้กินยางเอาเด้นี่บ่ต้องมาลำบาก <laughs> เอ้ย บ่ได้กินดอกพี่น้องไข่มดแดง พาชมสวน ชมนกชมไม้ สวนนี้สิเป็นสวนปลูกป่าของยายแจ่ม อันนี้คือปลูกป่าจ้า อันนี้เป็นป่าอันนี้ต้นหยังเถากบต้นดำๆให้ข่อยถามอีกแน่นี่
เคียน
โอ้ข่อยแฮงตะย้านผีหลอกแฮงตะมีต้นตะเคียนเนาะ
แม่นต้องเคียนบ่
มะฮอกกานีบ่ มันมีมะฮอกกานีเด้ ข่อยเอามาแต่จันทน์น่ะมะฮอกกานี ข่อยบอกว่าข่อยบ่เอาต้นตะเคียนขอเพิ่นอยู่จันทน์น่ะ แต่ว่าก็บ่แน่นะเอามาแต่สารคามนี่มีต้นตะเคียนอยู่ ก็บ่แน่อาจสิเป็นตะเคียนก็ได้มะฮอกกานีมันต้นใดบ่แม่นต้นนี้มันต้นอิหยังนี่ ต้นดูบ่
ดู
ฮะ
ดู เอามาจากข้างเทิงมาปลูก เนี่ยมุ่งเป็นแถว
มะฮอกกานีมันสิเป็นต้นใดวะ
เนี่ยมุ่งเนี่ยเอามาปลูกเป็นแถวเนี่ยนี่ก็ดูเอามาปลูก ปลูกติด
เบิ่งบ่ออกเลยต้นมะฮอกกานีข่อย เพราะว่ามันต้นดำๆนี่ล่ะ อันนี้สวนปลูกป่าเนาะพี่น้อง สวนปลูกป่าของยายแจ่ม บ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย บักอันไข่มดนั่นนะ ข้างหลังก็สิเป็นสระหน่วยยาวอีกหน่วยหนึ่ง ข้างหลังนี่เป็นสระหน่วยยาวอีกหน่วยหนึ่ง คันบ่มีสระก็สิได้ป่าหลายกว่านี้ นี่ล่ะปลูกไว้ เจ้าของบ่ได้ใช้ดอกพี่น้อง ปลูกไว้ให้ลูกให้เต้า ให้ลูกให้หลาน ให้ได้จะส้มซื่น หาเขาอยากได้เฮ็ดเฮือน คันบ่ขายก่อนละหวา เนาะพี่น้องเนาะ ปลูกป่าประมาณ 3 ไร่ จริงๆ แล้วปลูกหลายกว่านี้เด้ ป่าต้นสักนี่เอามาเต็มเลย เต็มนี่แหละ ต้นสักกะว่าสิเป็นป่าสัก เป็นไม้สัก แต่ว่าไม้สักนี่ปลูกยากกว่าหมู่เด้อพี่น้อง ต้นสักนี่ปลูกยากนั่นสิเหลืออยู่ต้นนั้น ต้นนี้ก็แม่น ต้นสักอยู่ไสวะอีกต้นหนึ่ง ต้นนั้น นับต้นได้เลยต้นสัก ปลูกบ่ใหญ่ส่ำหมู่ ต้นสักใหญ่ยาก พะยูงนี่ปลูกง่าย พะยูงไทยนี่ปลูกง่าย เห็นบ่ต้นนี้พี่น้อง นี่ต้นนี้ อันนี้แต่งกิ่งไว้ ทางเทิงนั่นบ่ได้แต่งกิ่ง คันเฮาบ่แต่งกิ่งบ่ งองอแงกงองแงงแงง บัดนี้อัน จักว่าอันใดแตกพุ่มแน่พุ้น พุ้น อันนั้นคือต้น นี่ต้นน้อยๆ นี่ แตกพุ่มบักอย่างคักเด้นี่ ถ้าบ่แต่งกิ่งไว้นี่ เนี่ย ต้นเนี่ย ต้นน้อยๆ นี่ กิ่งนี่ โอ้ย ไปทุกทิศทุกทาง บ่คือยางนา ยางนานี่ตรงริ้ว กิ่งเดี๋ยวเขาก็ร่วงเอง แต่ว่าพะยูงบ่แม่น นี่ล่ะพี่น้อง พาเบิ่งคร่าวๆ ว่าสิมาแหย่ไข่มดแดงก็เลยได้มาชมสวนจ้อย ไม่ได้กินค่ะ ไข่มดแดงไม่ได้กิน ของสูงไม่ได้กินเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะค่ะ ว่าสิมาแหย่ไข่มดแดงพี่น้อง บ่ได้กินดอกไข่มดแดง ไม่ได้กินเลยไข่มดแดง คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะค่ะ ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามาเบิ่งจนจบเนาะค่ะ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ